ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel เช่นเคยนะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงวันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ โอเค และย้ำกันเสมอก่อนดูทุกครั้งนะครับว่า เป็นการดูดวงเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ อย่าเอาไปตัดสินใจ อย่าเอาไปตัดสินใคร อย่างมงายนะครับผม เพราะเป็นการดูดวงโดยรวมโดยกว้างไม่สามารถตรงกับทุกๆคนได้นะ ถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำมากยิ่งขึ้นก็ทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ไลน์ Motto 95 ที่ให้ไว้นี้นะครับ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาครับผม ก็โอเค หัวข้อที่จะมาดูกันในวันนี้ก็คือ ใครที่จะเข้ามาจีบคุณในเร็วๆนี้ ใครจะมาจีบคุณเร็วๆนี้มีไพ่ให้เลือก 3 กองเช่นเคย กอง 1 สีแดง กอง 2 สีเหลือง กอง 3 สีม่วงนะ1แดง 2 เหลือง 3 ม่วง อยากให้เลือกเพียงกองเดียวเท่านั้นเพื่อความสนุกความลุ้น เหมือนได้เลือกไพ่ด้วยตัวเอง แต่ถ้าคุณจะดู 2 กองหรือ 3 กองเลยก็ไม่มีใครว่านะแต่กองดูกองเดียวจะสนุกกว่าลุ้นกว่าโอเคนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่า ใครจะเข้ามาจีบคุณเร็วๆนี้ไปครับ โอเคครับ คุณกองที่1นะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อ ใครจะเข้ามาจีบคุณเร็วๆนี้คุณได้ไพ่Queen of Wands ราชินีไม้เท้า Four of Pentacles สี่เหรียญ Page of Cups เด็กถ้วย เด็กถือถ้วย Oh everything Ten Sword 10 ดาบ Five of Swords 5 ดาบ King Swords ราชาดาบเอ้ย ดาบเยอะจัง <laughs> The Moon ไพ่พระจันทร์Six of Wands 6 ไม้เท้า เอ้ยคนที่เข้ามาจีบคุณกองที่ 1 จะเป็นคนยังไง ราชินีไม้เท้า 4 เหรียญเด็กถ้วยแต่มี10 ดาบ คนคนนี้จะเป็นคนที่ เป็นไม้เบื่อไม้เมากว่าคุณมาก่อนหรือเปล่านะ จะเป็นคนที่เหมือนไม่ถูกชะตากันเมื่อแรกพบ แต่ว่าตอนนี้ดีกันแล้ว5 ดาบ ดาบเยอะมาก ไม่ต้องกลัวดาบ5 ดาบ ราชาดาบ ราชาดาบกับราชินีไม้เท้า ต่างคนต่างมีพลังพอฟัดพอเหวี่ยง เขาเป็นคนที่โปรไฟล์ใกล้เคียงคุณ มีความสมน้ำสมเนื้อกันทั้งรูปร่างหน้าตาฐานะการศึกษาอาชีพหน้าที่การงานทุกอย่างเลยนะ ไอ้10 ดาบเนี่ย มันบอกได้ว่าเขาทำให้คุณเครียด หรือคุณจะทำให้เขาเครียดพลังงานกลับกันได้ อย่างที่ผมบอกไปแล้วเมื่อกี้ว่าอาจจะไปเคยเป็นไม้เบื่อไม้เมาเคยไม่ถูกกันมาก่อน แต่ว่าตอนนี้ดีกันแล้ว เริ่มดีกันแล้ว เริ่มคุยกันได้แล้ว ใครนะใคร ใครที่ไม่ชอบขี้หน้ากันตอนแรก แต่ตอนนี้ดีกันแล้ว เป็นคนใกล้ตัวด้วย อารมณ์แปรปรวนแบบเดอะมูน ขึ้นขึ้นลงลง เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เดี๋ยวชวนทะเลาะ เดี๋ยวก็เอาอกเอาใจ มันจะมีคนประเภทนี้ สังเกตคือเขาจะมาทำดีกับคุณเป็นพิเศษ จะมาทำดีกับคุณเป็นพิเศษ แต่บางทีก็ชวนทะเลาะกวนตีน ขออนุญาตใช้คำนี้กวนตีนว่ะ ประมาณนี้ ดีก็ดีใจหายร้ายก็เวลาร้ายก็น่าถีบนี่ประมาณนี้เลย คนบุคลิกลักษณะนี้นะจะมาจีบคุณสังเกตดีๆ ผมบอกไม่ได้ว่าใคร แต่ผมบอกลักษณะได้ดังกล่าวไปแล้ว เป็นคนที่เคยไม่ชอบขี้หน้ากันมาก่อน แต่ตอนนี้ดีกันแล้ว และเป็นคนที่นิสัยผีเข้าผีออก ดีก็ดีใจหายเวลาร้ายก็ร้ายหน้าถีบนะ หยอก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  หยอกกันไปหยอกกันมาเดี๋ยวก็รักกัน คนคนนี้จะเข้ามาจีบคุณสังเกตดีๆครับเป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้วอยู่ใกล้ๆตัวคุณนี่เอง ลักษณะนิสัยดังกล่าวไปแล้วนะครับ คุณกองที่1โอเคครับเดี๋ยวไปดูกองที่2ต่อกันเลยครับไป โอเคครับคุณกองที่2นะครับกับการดูไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อใครจะเข้ามาจีบคุณนะใครจะเข้ามาจีบคุณเร็วๆนี้คุณได้ไพ่ The Star เว้ Two of Cups สองถ้วยเอ๊ ความเป็นคู่รักพลังงานดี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  Page of Pentacles เด็กถือเหรียญเด็กถือเหรียญถูกละ <coughs> โทษ Two of Wands สองไม้เท้า The High Priestess Ten of Cups 10ถ้วยก็มาเฮ้ยเอ้าสามดาบ Three of Swords สามดาบมาทำไม Hangman มาดูกันใครจะเข้ามาจีบคุณใครจะเข้ามาจีบคุณเร็วๆนี้ คุณกองที่2 The Star เขาเป็นดาวเด่น เป็นดาวเด่นในสังคมของคุณนะไม่ว่าคุณจะประกอบอาชีพอะไรทำการทำงานอะไรอะไรหรือว่าเรียนอยู่หรืออะไรก็แล้วแต่ คนที่จะเข้ามาจีบคุณคนนี้จะเป็นดาวเด่นในสังคมของคุณเลยแหละ มีคนนับหน้าถือตามากมีคนชอบเขามากแล้วก็ ความเป็นสองถ้วยเขามีพลังงานคู่รัก ดวงเขาสมพงษ์กับคุณนะถ้าเขาจีบคุณโอกาสจีบติดสูงโอกาสที่คุณจะเปิดใจให้เขามีสูงนี่สองถ้วย10ถ้วยความแสดงการยินดี ความรื่นเริงความน่ายินดีความเป็นครอบครัวนี่มีโอกาสคบหากันไปจนถึงการ ลงหลักปักฐานสร้างครอบครัวได้เลยนะกับคนเนี้ย แต่ว่าสามดาบมาทำไมสามดาบบ่งบอกว่าตอนนี้คุณกำลัง มีเรื่องเครียดกังวลอยู่อาจจะมีคนมาจีบคุณหลายคน ไม่รู้จะเลือกใครดีหรือคุณเองนั่นแหละที่กำลังไปชอบใคร ไปชอบใครคนอื่นอยู่ คุณมีคนที่ชอบอยู่แล้วหรือเปล่าหรือว่าคบหาใครอยู่แล้วหรือเปล่ามันจะเป็นประมาณ3เศร้า4เศร้า5เศร้าอะไรก็ว่าไป ความสัมพันธ์ครั้งนี้จะมากกว่า1คนมันไม่ใช่เรื่องชู้สาวแบบไม่ดีแต่ว่าอารมณ์ประมาณว่าคุณไปชอบคนนี้คนนี้มาชอบคุณคนที่ชอบไม่ชอบเราคนที่เราไม่ชอบมาชอบเราคนที่เราไปชอบเขาไม่ชอบเราอะไรแบบเนี้ยงงไหมเอาใหม่ดิเดี๋ยวเมื่อกี้พูดอะไรไปวะ เอาใหม่คนที่เราไปชอบเขาเขาไม่ชอบเรา คนที่เขามาชอบเรา เราก็ไม่ชอบเขาโอเค โทษที สับสน <laughs> สับสนเอง หรือถูกแล้ววะ ใหม่ อันนี้ก็ The Hangman ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะไม่ได้เกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันเท่าไหร่ มันจะเป็นการค่อยๆกระดึบกระดึบเข้ามาหากัน คนคนนี้จะไม่เข้ามาจีบคุณแบบ กระตกกระตาก เขาจะค่อยๆเข้ามา เนียนๆ อาจจะเป็นเพื่อนคุณนั่นแหละ หรือเป็นคนรู้จักคนในกลุ่ม คนที่ญาติสนิทมิตรสหายแนะนำมาเป็นไปได้หมด สำคัญคือจุดสังเกตคือเขาจะเป็นดาวเด่นมากนะ เป็นคนดาวเด่นในกลุ่มของคุณเลย จำไว้ เป็นคนที่ลักษณะหน้ารูปร่างหน้าตาดี ดีโปรไฟล์ดีบุคลิกดีแน่นอน เป็นไอ้ดาวเด่นเนี่ยใครๆก็ชื่นชมเขา มีคนชอบเขาเยอะ แต่เขาก็มาชอบคุณ ในขณะเดียวกันคุณก็อาจชอบคนอื่นอยู่นะหรือมีคุณก็มีคนมาจีบเยอะ คุณเลือกไม่ถูก คุณเครียดนะสามดาบไม่รู้จะเอาไงดีกับชีวิต Hangman นี่ยืนยันว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นไปอย่างเชื่องช้าโอเค ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อน เด็กถือเหรียญสองไม้เท้า คุณมีความเป็นเด็กดื้อ หรือเขาเองก็มีความเป็นเด็กดื้อในตัวเอง ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะ จะมีความเป็นเด็กดื้ออยู่ในตัวเอง มีทิฐิมีอีโก้พอสมควร คุณมีดีฉันก็มีดีอะไรประมาณเนี้ยเพราะฉะนั้นก็เบาได้เบาครับนะ อย่าไปทิฐิอย่าไปอีโก้กับใครเขามาก ถ้าเขามาดีแล้วก็ตอบรับดีๆ โอเคนะครับ ประมาณนี้คุณคนที่สองนะ สังเกตดูคนตามที่ผมบอกอ่ะดาวเด่นในสังคม ดาวเด่นในกลุ่มหมู่คณะของคุณอะไรได้หมดประมาณนี้นะครับ คุณคนที่สองคนที่จะมาจีบคุณก็ดังกล่าวครับผม โอเค เดี๋ยวไปดูกองที่ 3 ต่อกันเลยครับไป โอเคครับ คุณกองที่ 3 นะครับ กับการดูไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อ ใครจะเข้ามาจีบคุณ ใครจะเข้ามาจีบคุณ คุณได้ไพ่ Queen of Cups ราชินีถ้วย Three of Swords เอ้าสามดาบมาอีกแล้วFive of Swords ห้าดาบก็มา ไม่ต้องกลัวดาบดูก่อน Ace of Pentacles หนึ่งเหรียญSix of Pentacles หกเหรียญ Knight of Cups อัศวินถ้วยSeven of Swords เจ็ดดาบ โอ้ มีดาบเยอะแฮะวันนี้ The Magician นี่ คุณกองที่สามใครจะมาจีบคุณเร็วๆนี้ ผมมองว่า เป็นคนที่คุณคาดไม่ถึง และเป็นคนที่มีโปรไฟล์ดีหรูเลิศเลยล่ะนะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ในระดับสูงกว่าคุณ อายุไม่เกี่ยวงานนี้ อาจจะเป็นคนอายุมากกว่า เป็นผู้ใหญ่กว่า เป็นรุ่นพี่ เป็นเจ้านาย เป็นผู้บังคับบัญชา เป็นทุกอย่างได้หมด พี่ของเพื่อน พี่ของอะไรญาติอะไรก็แล้วแต่ เป็นรุ่นพี่ได้ เป็นคนรุ่นเดียวกันได้ เป็นเด็กกว่าก็ได้ แต่ว่าจะเป็นเด็กที่มีความคิดเป็นผู้ใหญ่นะ ได้หมด สามดาบ คุณมีตัวเลือกเยอะ คุณมีคนจีบเยอะ คุณไม่รู้จะเลือกใครดี คุณยังไม่เลือกใครตอนนี้หรือในทางในพลังงานกลับกันคือ คุณมีคนในใจแล้ว คุณไปชอบคนนู้นคนนี้คนนู้นก็ดี คนนี้ก็ชอบ <laughs> ใช่ไหม แล้วก็6เหรียญ คุณเป็นคนจิตใจดีใครๆก็อยากเข้าหาคุณ แต่คนที่เข้าหาคุณรอบนี้คนที่ตั้งใจมาจีบจะเป็นคนโปรไฟล์ดีดังกล่าว อาจจะฐานะดีกว่าคุณด้วยซ้ำงานนี้เผลอๆเจอสายเปย์นะเผลอๆเจอสายเปย์ อัศวินถ้วย เขาอยากเข้าหาคุณแบบรวดเร็วอยากจะมาจู่โจมแต่ยังทำอะไรมากไม่ได้เพราะว่า Magician คุณเองก็เสน่ห์แพรวๆความฉลาดลูกเล่นแพรวๆคุณรู้เท่าทันคน คุณรู้ทันมุกคนที่จะมาจีบคนจีบคุณยาก เบาๆได้เบาแกล้งทำเป็นไม่รู้แกล้งโง่บ้างก็ได้ คนเขาจะมาจีบเขาก็ไม่กล้าเข้าหาเขาก็ถอยหมดดีครับนะ Magician คุณฉลาดมากแต่บางทีเก็บซ่อนความฉลาดเอาไว้ดูเงียบๆดูยิ้มๆแกล้งไม่รู้บ้างอ๋อเหรอคะอ๋อเหรอครับแล้วแต่นะ คุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายมาดูก็ได้แล้วแต่ได้หมดสำคัญคือคุณแกล้งทำเป็นโน้นเนะทำเป็นไม่รู้บ้างก็ได้ เขามาจีบมาหยอดคุณก็รับมุกไปอะไรไปตามอัธยาศัยอ่ะแล้วนะอย่าไปทำท่าทีรู้ทันมากเกินไปแล้วก็5ดาบ มันจะมีคนที่เดินจากคุณไป แต่ไม่ต้องกังวลไม่ว่าใครจะจากคุณไปคุณจะมีคนใหม่เข้ามาเสมอ อาจจะเป็นไปได้ว่าคนที่คุณไปชอบเนี่ยเขาไม่ชอบคุณ ไม่ต้องเสียใจ คนใหม่กำลังมาแล้ว คนดีๆโปรไฟล์สุดยอดคนนี้กำลังจะมาจีบคุณแล้วคุณกองที่3 1เหรียญ เขามองคุณเป็นที่1เลยนะ เขามองคุณมีค่ามาก เขารู้จักคุณได้ยังไงผมพูดไปแล้วว่าอาจจะเป็นคนที่มาจากคนสนิทพี่ของเพื่อนคนที่เพื่อนรู้จักคนที่คนรู้จักแนะนำมาคนที่เพื่อนแนะนำมาคนที่ครอบครัวแนะนำมาได้หมดเลยครับผม เอาไม่เอาอยู่ที่คุณละงานเนี้ยแต่ผมแนะนำนะถ้าเขาจีบคุณนะคุณอย่างที่บอกคุณฉลาดมากคุณทำเป็นไม่รู้บ้างเขาหยอดเขาจีบมาก็อีอะเล่นกับเขาไปนะอย่าไปแสดงท่าทีรู้ทันมากเกินไป เขาหยอดมาก็ทำเป็นเขินอายบ้างก็ได้มีจริตจะก้านบ้างคุณผู้หญิงก็นะอย่าแข็งเกินไปคุณผู้ชายก็อย่าเป็นผู้นำเกินไปถ้าผู้หญิงมาจีบก็ไม่เป็นไรสมัยนี้เท่าเทียมกันได้หมดครับผมนะ ไม่ต้องไปกลัวเสียศักดิ์ศรีกลัวเสียฟอร์มถ้าผู้หญิงมาจีบเป็นคนดีคนที่ถูกใจเอาเลยคว้าไว้เลยรับไว้เลยรับไมตรีไว้เลยแนะนำนะประมาณนี้แหละครับคุณกองที่3คนที่จะเข้ามาจีบคุณเนี่ยเป็นได้ทั้งคนที่คุณคาดไม่ถึงหรืออาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้วก็ได้ทั้งสิ้นสำคัญคือโปรไฟล์ดีโปรไฟล์เลิศ และมีความเป็นผู้ใหญ่กว่าไม่ว่าจะอายุหรือความคิดความอ่านก็แล้วแต่ประมาณนี้คุณกองที่3สังเกตดีๆนะครับโอเคครับผม ก็ครบถ้วน 3 กองแล้วนะครับ กับการดูไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้ในหัวข้อ ใครจะเข้ามาจีบคุณ ใครจะมาจีบคุณเร็วๆนี้ก็ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ ย้ำเสมอ อย่าเครียด อย่าจิตตก อย่าฝังใจนะ ถ้าผลออกมาดีมันก็ดี ผมทายตามหน้าไพ่ผมไม่ได้พูดเองมั่วๆนะ ถ้าไม่ดีเราก็แนะนำว่ามันไม่ดียังไงและเสนอทางแก้ไขให้ อย่าเอาไปจิตตก อย่าเอาไปวิตกกังวล อย่าเอาไปตัดสินใจ อย่าเอาไปตัดสินใครนะ อย่างมงาย เพราะว่าเป็นการดูโดยรวมโดยกว้างไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำยิ่งขึ้นก็ทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ LINE Motto 95 ที่ให้ไว้นี้นะครับ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาเลยครับผม โอเคครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการ Subscribe ทุกคอมเมนต์นะครับ ทุกอย่างทุกสิ่งที่ทำให้ผมรู้ได้ว่าคุณยังอยู่กับผมไม่หนีหายกันไปไหนขอบคุณทุกท่านมากๆครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ